สวัสดีครับผมสำหรับรถ มาสด้า สกายแอคทีฟ นะครับผมถ้ามีไฟเตือนรูป Engine บางทีอาจจะเป็นคอม Error หรืออาจจะมีอุปกรณ์ใดๆเสียหายนะครับผมสำหรับระหว่างไปเที่ยวหรือแก้ไขฉุกเฉินนะครับผมในการที่จะทำให้ไฟตัวนี้หายนะครับผมมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดกล่องฟิวส์นะครับผม จริงๆก็สามารถถอดขั้วลบได้นะครับแต่ก็ถ้าไม่มีพวกอุปกรณ์ใดๆ เรามาแกะนะครับผมตัวนี้นะครับฟิวส์สองอันนี้นะครับ เบอร์ เจ็ดจุดห้า สองอันนะครับผมทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีอยู่ในกล่องฟิวส์แล้วนะครับผม ตัวหนีบนะครับผมก็บีบมาก็อยู่นะครับผม ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับผม ก็ทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับประมาณห้านาทีหลังจากนั้นก็นำฟิวส์ใส่คืนนะครับ ถ้าอุปกรณ์มีการเสียหายหรือมี ข้อมูลผิดพลาดก็จะหายนะครับแต่ถ้าอุปกรณ์เสียหาย ต้องได้รับการแก้ไขก่อนนะครับผมไฟเตือนรูป Engine ถึงหายนะครับ การทำวิธีนี้ไว้แก้ไขเบื้องต้นสำหรับ เราไม่อยากเห็นไฟเตือน Engine หรือ คอม อุปกรณ์เชื่อมต่อมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ เพราะบางทีการเชื่อมต่อของคอมพิวเตอร์ก็มีการ error ขึ้นได้ทำให้เกิดไฟเตือนนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากสตาร์ทรถนะครับผมไฟเตือนก็หาย เหยียบคันเร่งนะครับ เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับสำหรับการเดินทางนะครับผม ย้ำนะครับผมวิธีนี้ถ้าอุปกรณ์เสียหายหรือว่ามีปัญหา ไฟตัวนี้ก็จะกลับมาโชว์เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นแค่การทำให้ไฟ Engine หายเบื้องต้นแต่ถ้าเป็นการ hang ของซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ error ในการเชื่อมระบบ ไฟตัวนี้ก็จะหายนะครับผม แต่ทางที่ดีควรที่จะเข้าตรวจสอบจากร้านผู้ชำนาญหรือว่าศูนย์นะครับผมเพื่อตรวจสอบ โค้ดนะครับ